ว้าว สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนพวกเราจะมาทำเมนู อ่า เมนูอะไรอะ Daddy Mikä sen nimi อ๋อปลาแซลมอนรมควัน วันนี้ก็เลยจะมาทำ เมนูปลาแซลมอนรมควันกันค่ะทุกคน เผอิญว่าเมื่อวาน ไปตลาดมานะคะ ได้ปลาแซลมอนมาหนึ่งตัวแล้วราคาก็ น่าคบค่ะทุกคนไม่แพงนะคะก็เลยซื้อมาตัวหนึ่งนะคะทุกคนตัวนี้ น้ำหนักตัวของน้องแซลมอนอยู่ที่กิโลกับอีกสี่ขีดนะคะก็เกือบจะ
Ei ole meidän järvet
กิโลครึ่งนะคะ
Meret.
เนี่ยค่ะ ปลาตัวเป็นๆนะคะแล้วก็ยังสดใช้ได้เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปรมควันข้างนอกกันค่ะทุกคนอุ้ย เห็นปากน้องแล้วน่ากลัวนะคะเดี๋ยวเราไป ทำข้างนอกกันค่ะทุกคนไปกันเลย
Ja seuraava siniseen.
เดี๋ยวเราจะล้างปลากันก่อนเนาะทุกคนล้างเอาคราบเมือกคราบอะไรออกนะคะ
Joo,
ก็ เนี่ยค่ะวันนี้มี มีแพลนว่าเราจะใส่ตะไคร้ลงไปข้างในพุงของมันนะคะทุกคนแล้วก็อาจจะใส่ใบมะกรูดสักนิดหนึ่งให้มันเพิ่มความหอมนะคะไม่รู้ว่าจะถูกสูตรหรือเปล่าแต่ก็เป็นสูตรทำเองกินเองนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วโอ้โหตัวใหญ่ใช้ได้เลย ล้นเลยค่ะ เราได้ตะไคร้มาจากตู้เย็นมาหนึ่งต้นนะคะทุกคนแล้วก็ ใบมะกรูดนะคะแล้วก็ ใบ ผักชีลาวนะคะที่แช่แข็งอยู่ในตู้เย็นเนาะ เนี่ยค่ะได้แล้วเดี๋ยวเราจะคลุกเกลือกัน มิตาตูลี ใส่เกลือลงไปสักหน่อยโอ้ยถ้าเอาไปนึ่งมะนาวนี่
Mitä Matilda?
คงจะอร่อยน่าดูเลยค่ะทุกคน เนาะ
Onko Matilda mennyt hukkaan?
เดี๋ยวเราจะเปิดหนังมันแล้วเราก็จะใส่มันใส่เกลืออีกรอบหนึ่งนะคะ Daddy ว่ามี ทุกคนตอนนี้พ่อน้องตูลี่ก็เอาปลาไปข้างนอกแล้วนะคะพอดี แกบ่นนะคะว่ามันใหญ่นะคะมันใหญ่ไปนิดนึงใหญ่กว่าตะแกรงของเรานะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูข้างนอกกันค่ะ
Voi olla.
Vähän yli, mutta rasva valuu tänne alas.
ตอนนี้เรามาอยู่ข้างนอกกันแล้วนะคะทุกคน จะสังเกตว่าหิมะก็ยังทรงตัวเหมือนเดิมนะคะยังไม่ละลายไปไหนเนาะ หลังบ้านของเรานะคะ ได้แล้วค่ะนะคะ
Hmm.
แล้วตัว เราก็ใส่ ฟืนนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลก้อนลงไปข้างในเนาะเดี๋ยวพ่อน้องตูจะใส่ปลาแล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ บ๊ายบาย ประมาณ kuinka kauan kestää? Puoli tuntia.
Ei kun viisikymmentä minuuttia.
อ่าจะเปิดแล้วมาโรยเกลืออีกรอบนึงนะคะ
Ei kun viisikymmentä, koska on talvi. viisikymmentä minuuttia, kun näkee ekan kerran savua.
ตอนนี้เราออกมาหลังบ้านกันนะคะทุกคน เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะได้เตรียมกระถางนะคะไว้ปลูกผักกันนะคะ อากาศตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณลบหกองศานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกนะคะทุกคนอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณลบหกองศานะคะทุกคนก็ใส่เสื้อผ้าปกตินะคะเพราะว่าแดดมันมันส่องมันก็เลยไม่ค่อยหนาวนะคะแล้วก็ อาอาจจะชินนะคะแต่ก็ยังมือมือแข็งนะคะมือเย็นๆนะคะแต่ก็สดชื่นดีค่ะทุกคนสดชื่นดี
Mitä yrttejä meillä on? On.
Mitä?
No, rasvaa on tullut jo ulos asti.
อืม โอ้เนาะ ควันขโมงเลยค่ะทุกคน ว้าว อืมหอมตะไคร้
Näitä nyt täytyy se nahka saada auki ja lisää suolaa ja sitten laitetaan vielä vähän aikaa tänne.
เดี๋ยว โอ้ย ทำไมออกมารอบนี้หนาวทุกคน
Näin.
ไม่วะ
Ei.
ฮะ
Näin, että sä saat sen takaisin kiinni.
มา อืม อุ้ยพุงเยิ้มๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะโรยเกลือลงไปนะคะ เนื้อสวยมากๆ ก็เลยจ้ะ
Vähän varmasti.
เค็มมากก็ชอบเค็มมากก็ใส่มากนะคะ ปิดน้องไม่ขึ้นค่ะทุกคน ทุกคนเมื่อกี้เราก็โรย เกลือลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แอบชิมนิดนึงอร่อยค่ะทุกคน <laughs> เค็มๆนะคะเดี๋ยวจะให้พ่อน้องตูนะคะใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ อีกสักแป๊บหนึ่งสักสิบนาทีเดี๋ยวเราจะเอาออกมาทานกันนะคะ
Tuuli tykkää kalasta. Tuuli kannattaa. Äiti tykkää äiti tuota herkkua kalaa.
On pa.
Tuulin herkkua kala.
Mm-hmm. Mamam sitten.
Äiti, kato, kun toi pyrstö roikkui noin ulos ulkona, niin ne valuu sitä pyrstöä pitkin kaikki rasvat tonne savustimeen.
Mm-hmm. On hyvä jo. Maista.
Äiti, onko hyvä?
ขอตรงพุงก่อนนะคะทุกคน อุ้ย อุ้ย เยอะมาก
Äiti, ei mahdu pieni.
อืม
Kyllä kai me tarvii syödä pois.
อืม
Kyllä kai me tarvii olla kuolema.
กินแบบใส่ข้าวนะคะทุกคนวันนี้เราไม่มีเส้นเนาะ นี่ค่ะ
En osaa tehdä.
Mitä?
Kato, ota sitä.
Oh, äiti auttaa sitten.
Just sillä. Ei, nyt menee Tuuli ihan oikein.
Mm. Joo.
Ihan oikein meni.
Mm.
Otat kato riisiä ja palan sitä kalaa ja sitten vaan painat ne sillä lailla.
นัวมาก
Mm.
เดี๋ยวจะเขี่ยพุงให้ดูนะคะทุกคน อืม หอมสุดๆ
No, en, en pieni.
อืม วันนี้น้องตูก็กินมือเลยนะคะ
เออ
พูดถึงเรื่องการรอ รอ pin นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราพลาดตรงไหนเนาะ ตอนนี้เรารอมา ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ จะครบหนึ่งเดือนแล้ว ใน Google AdSense เขาเขียนมาบอกเราว่า เขาส่งมาให้เราตั้งแต่วันที่ สิบหก มกรานะคะ แต่ตอนนี้ สิบสี่ มกราเอ้ย สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ ก็ยังไม่มีนะคะ ก็แอบไปเช็คตู้ไปรษณีย์ทุกวันก็ยังไม่มีนะคะ
Anna minulle
อือฮึ
Ah.
อืมยิ่งกินยิ่งมัน อร่อยมาก ก็คือ รสชาติอยู่ที่ น้ำจิ้มเลยค่ะหลักๆ แดงแป๊ดเลยนะคะ
Kala.
อืม
Rasva.
ว่าเลยตูเลย
Ai.
อือหือ ที่จริงอยากได้เส้นหมี่นะคะ มากินเป็น เป็นเมี่ยงเนาะ แต่เรา ฉุกละหุกไปนิดนึงนะคะ ไม่มีเส้นหมี่
ตามตามบินทมชี
ก็เอาข้าวแทนแล้วกันจะได้อิ่มท้องด้วยทุกคนดูแดดนะคะ
เรียกหรอ เป็นเปลี่ยนสีชนจะเส้นเหีย ที่ซูชิสุกตัดใจ
อือหือ ดูดิ สวัสดีทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ Timo Roosa ไทยฟินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวกินต่อค่ะ